ครับวันนี้มาเปรียบเทียบในส่วนของ MU-X นะครับ gen เก่ากับ gen ใหม่ที่ราคามือ 2 ห่างกันแค่140,000เท่านั้นนะครับใครที่ชอบคันไหนติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ MU-X ตัวใหม่นะครับหน้าปี 2021 นะครับกับตัว The ONYX นะครับมันคือตัวท็อปทั้งคู่นะครับตัวนี้ตัว The ONYX แล้วก็ตัวนี้เป็นในส่วนของตัว Ultimate 1.9 ทั้งคู่ นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะทั้งคู่เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของ MU-X The ONYX 1.9 นะครับปี 19 พี่เลขไมล์130,000นะครับราคาที่ผมขายอยู่ที่ 759,000 นะครับราคาในตลาดมือ 2 อยู่ที่ 650,000นะครับถึง 950,000นะครับผมก็ขายอยู่ประมาณกลางๆแล้วกันนะครับราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 1,364,000 นะครับราคาหายจากป้ายแดงไป 600,000 กว่านะครับอันนี้ก็คือตัวท็อปตัว The ONYX 1.9 นะครับตัว gen เก่านะครับมาในส่วนของตัว gen ใหม่นะครับราคาเปิดตัวปี 21 นะครับคันนี้อยู่ที่ 1.4 ล้าน นะครับคันนี้ก็ราคาหายไปที่ 500,000 เลย นะครับแต่ราคามือ 2 ผมห่างกันอยู่ที่ประมาณ 140,000นะครับ ก็ ลองเลือกดูกันได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับทั้ง2คันนี้เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนยิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเปรียบเทียบระหว่าง gen เก่ากับ gen ใหม่นะครับสำหรับ ISUZU MU-X นะครับสำหรับคันสีดำเป็นตัว 1.9 The ONYX นะครับแล้วก็ในส่วนของคันสีขาวเนาะเป็นในส่วนของ 1.9 Ultimate นะครับคันสีขาวนี่ปี 21 เนาะส่วนคันสีดำเนี้ยปี 19 นะครับเป็นตัวท็อปทั้งคู่นะครับขับ 2 ทั้งคู่ นะครับราคาห่างกันอยู่ประมาณ 140,000เนาะเพราะว่าในส่วนของคันสีดำเนี้ยผมขายอยู่ที่ 759,000 นะครับส่วนคันสีขาวที่เป็น gen ใหม่ปี 2021 ผมขายที่ 899,000 นะครับออปชั่นต่างกันแน่นอนนะครับความเหนือต่างกันแน่นอน เดี๋ยวผมมาเล่าในส่วนของคันสีดำก่อนละกันนะครับนี่คือตัว ISUZU MU-X นะครับ 1.9 The ONYX ขับ 2 นะครับเป็นรถปี 2019 เลขไมล์ 130,000 นะครับราคาอยู่ที่ 759,000 นะครับราคาเปิดตัวอยู่ประมาณ 1,360,000 นะครับราคาหายไปเกือบ 600,000 เลยพี่ นะครับก็ถือว่าลดมาเยอะเลยนะครับออปชั่นภายในเขาจะมีเยอะกว่านะครับพวกหน้าจอกลางนะครับลำโพงกลางมีมาให้ นะครับจุดเด่นของตัวนี้ นะครับจุดเด่นของตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นรุ่นย่อยนะครับที่มาพร้อมกับออปชั่นนะครับเน้นความสะดวกสบายนะครับความหรูหรา เนาะจุดเด่นนะครับมีระบบความบันเทิงนะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ระบบนำทางนะครับ Navigator กล้องมองหลังนะครับเบาะหนังนะครับออปชั่นต่างๆเช่นไฟด้านหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับล้อแม็กขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นทรงของเขาด้วยโดยรวมถือว่าโอเคนะครับจุดเด่นเนาะนะครับ ในส่วนของความบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอด้านใน นะครับที่เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับขนาด8นิ้วรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้ว นะครับความสะดวกสบายนะครับแอร์ปรับอากาศแบบดิจิตอลนะครับกล้องมองหลัง นะครับสำหรับช่วยจอดนะครับเส้นบอกระยะมีให้เบาะหุ้มหนังนะครับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยสำหรับคนขับเท่านั้น นะครับแล้วก็เอกลักษณ์นะไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ Daytime Running เนาะแบบ LED มีมาให้ นะครับดีไซน์เป็นของตัว Onyx เลยนะครับขอบ 18นะครับก็ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็กระจกมองข้าง นะครับก็ถือว่าสวย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Ultimate นะครับระบบความปลอดภัยเขาจะมาเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับไฟด้านหน้าจะเป็น ที่เรียกชื่อคล้ายๆกับของ Fortuner เลยนะครับคือ Bi-Beam LED นะครับปรับไฟสูงด้านหน้าต่ำแบบออโต้ นะครับไฟด้านหน้าแบบ LED แบบฟูๆเลยนะครับและที่สำคัญในส่วนของล้อแม็กได้ขอบ 20 แล้วเรียบร้อยนะครับได้ขอบ 20 แล้วเรียบร้อยส่วนตัว The ONYX นี่ขอบ 18 นะครับระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย 8 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกนะครับเป็น ABS นะครับระบบกระจายเบรกแบบ EBD นะครับกระจกมองหลังนะครับกล้องถอยหลังมีมาให้เหมือนกันนะครับราคาก็หายไปเยอะเหมือนกันออปชั่นถามว่ามันแตกต่างกันเยอะไหมรุ่นใหม่ ให้มาเยอะกว่านะเรื่องระบบความปลอดภัย แล้วก็ออปชันที่ทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับแต่ใครที่ชอบในส่วนของตัว The ONYX เพราะว่าเนื่องด้วยราคาของเขามันดี นะครับไปเอาตัว The ONYX ก็ได้ นะครับตัว The ONYX คันสีดำผมมีคันเดียว นะครับส่วน Ultimate นะครับไม่ว่าจะเป็น 3.0 1.9 ปี 20 ปี 21 ปี 22 นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปย้อนหลังที่ผมถ่ายมามีในส่วนของตัวจัดทรงนะครับทรงสุลต่านหรือวัยรุ่นดูไบนะครับมีมาคันหนึ่งนะครับตัวหลังคาดำเลย ตัวนั้นเป็นตัว 3.0 Ultimate ขับ 2 กลับไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับใครที่ต้องการติดต่อมาได้ด่วนๆเลย นะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของคันสีดำก่อนแล้วกันนะครับป้ายทะเบียนก้าวหน้านะครับ5974นะครับไฟด้านหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เนาะ Daytime LED นะครับไฟตัดหมอกครบจบชุดแต่งเป็นของตัว The ONYX เลยนะครับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังเป็นของแท้ นะครับที่เขาจับมือกันกับ The ONYX เนาะนะครับเป็นชื่อรุ่นของเขา ในส่วนของนี่ครับ นี่ครับซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับสีดำด้านบนก็มันก็ถือว่าให้ความดุดันยิ่งขึ้นให้ความกว้างยิ่งขึ้นนะครับล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว นะครับบันไดอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับด้านหลังถือว่าสวยนะผมขออนุญาตมาที่ด้านหลังก่อนแล้วกัน นะครับตัวเปิดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดแบบไฟฟ้าแต่ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับ ต้องใช้มือดันขึ้น นะครับต้องใช้มือดันขึ้น เราจะมาดูในส่วนของการใช้งานไปในอนาคตอีกนะครับก็ข้อดีก็คือบำรุงรักษาง่ายนะครับเวลามันพังมันอะไรนะครับถูกกว่าแน่นอนเพราะว่าคู่หนึ่งอยู่ประมาณสัก 2,000 จะไม่เหมือนโช้คไฟฟ้านะครับก็ถือว่าดีนะครับแต่หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้ว นะครับสำหรับตัว The ONYX กว้างขวางนะครับตัวเบาะพับเหมือนกันเลย ด้านหลังแต่อันนี้จะเป็นในส่วนของโทนดำ นะครับที่ชาร์จมีมาให้นะครับในส่วนของไฟ DC 12 โวลต์นะครับแล้วก็ที่ใส่ของมีมาให้ นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับชุดแม่แรงอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวย1คัน นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในก่อน นะครับออปชันที่เขาได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เนื่องด้วยสมัยก่อนนะครับระบบความปลอดภัยมันเรื่องด้วยกฎหมายมันยังไม่มีอะไรมาเยอะ นะครับแต่ก็ยังอนุโลมให้นะครับสำหรับคนที่ ใช้รถตัวเก่าอยู่นะครับที่มีหน้าจอกลาง นะครับตัวนี้ลำโพงซ้ายขวามีให้หน้าจอกลางมีมาให้นะครับแล้วก็ตัวเบาะนี้เป็นทรงซิกแพคเบาะดำแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เต้ารับไฟบ้านก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับด้วยความบันเทิงของเขานะจะเหนือกว่ารถปี 2020 ขึ้นมาแล้ว Gen ใหม่ แล้วก็ด้วยระบบแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ปรับไฟฟ้าเนี่ยฝั่งคนขับอย่างเดียว นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ให้มาเป็นคู่เลย นะครับแต่ก็เนื่องด้วยในส่วนของภายในมันสวยมันหรูอยู่แล้วนะครับหน้าจอ 8 นิ้ว นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีในส่วนของ Cruise Control นะครับเกียร์ออโต้ นะครับหมวดลงล็อกความเร็วลงที่ลาดชันมีมาให้นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ทุกอย่างไฟฟ้าหมดและข้อดีของตัวนี้คือนี่ครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ มาพร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้าอันนี้คือกระจกของแท้ของ ISUZU เลยนะครับ หน้าจอก็จะแสดงตรงนี้เนาะ นะครับจะผมสตาร์ทรถให้ดูเลยดีกว่า เขาก็จะมีในส่วนของรีโมทให้นะครับรีโมทจอหน้าจอกลางนะครับของแท้จากทาง ISUZU เลยนี่ครับมีมาให้กุญแจเป็นแบบนี้แล้วเรียบร้อย นะครับผมขออนุญาตสตาร์ทเนาะนะครับเป็นระบบ push start ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ผมให้ดู ในส่วนของออปชันก่อนนะครับหน้าจอสวยๆนี่ครับหน้าจอของแท้จากทาง ISUZU นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ระบบนำทางเป็น Navi นะครับภาษาไทยแล้วเรียบร้อยพี่นะครับค้นหาด้วยสัญญาณ GPS นะครับแล้วก็กระจกนะครับที่เป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับถามว่ามันมีกล้องบันทึกด้านหน้านะครับตรงนี้เนาะมันมีกล้องบันทึกด้านหน้ามันจะแสดงตรงไหนนะครับลองกดเปิด1ครั้ง นะครับ นี่ครับมันจะแสดงอยู่ในกระจกเลย นะครับดีไหม <laughs> นี่คือกระจกของแท้นะจาก ISUZU นะครับแล้วก็ปิดมันก็จะหาย ประมาณนี้ละกันนะครับนะสำหรับตัว The ONYX นะครับแรงม้าเท่ากันเลยพี่นะครับ150 แรงม้านะเครื่อง 1.9 เหมือนกันนะครับผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขออนุญาตดับรถก่อน นะครับก็ถือว่าสวย1คันนะ ราคาหายจากป้ายแดงไป 600,000 ครับคันนี้ นะครับคุ้มๆกระจังด้านหน้านะแตกต่างกันแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นโครเมียม2ชั้นตรงนี้ก็เป็นโครเมียม2ชั้นแต่ตรงนี้จะเป็นทรงเขี้ยวแดคูล่า นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในทรงของส่วนแบบโอ้โหหล่อๆนะ ปี 2019 นะครับคันนี้ก็ป้ายทะเบียนนะครับ8610นะครับออปชั่นจัดมาเต็มแน่นอนนะครับมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เรดาร์นะครับเรดาร์ก็อยู่ทางด้านบนตรงนี้เนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4นะครับล้อแม็กขอบ 20 ใหญ่มากนะครับยางมิชลิน ตัวนี้ยางมิชลินปี 2025 ด้วย นะครับคุ้มๆจบๆนะครับโดยรวมถือว่าสวย แล้วก็ประตูด้านหลังนะครับเป็นประตูระบบไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับราคาห่างกัน140,000เท่านั้นนะครับ คันนี้899คันนู้น759นะครับห่างกันอยู่140,000นะครับกล้องถอยมีให้เหมือนกัน นะครับแต่ใครคิดว่าชอบในส่วนของตัวเก่ามากกว่า ตัวนี้ก็ได้ นะครับตัวนี้ก็ในส่วนของตัวโช้คเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเบาะด้านในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้มีถาดรองให้ นะครับมีถาดรองให้การเก็บงานนะครับก็ถือว่าแป๊บนึงนะขอยัดเราออกนะครับ ถ้าตัวนู้นมันจะสูงขึ้นมานิดนึง นะครับมันจะดูเกะกะตาแต่ตรงเนี้ยนะครับมันจะเรียบกับตรงนี้ไปเลย ดึงขึ้นนะครับมีที่ใส่ของให้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแม่แรงมีให้เหมือนกันนะครับที่วางแก้วมีให้เหมือนกันนะครับสภาพหลังคาด้านบนมีให้จอกลางไม่มี นะครับเนื่องด้วยระบบความปลอดภัยเนื่องด้วยกฎหมายนะครับก็ เขาก็จะ เคร่งครัดมากขึ้น ละกันนะครับแต่หัวน็อตนี่สวยทั้งสองคันอยู่แล้วนะครับทั้งสองฝั่ง นี่ครับสีขาวมุกนะคันนี้ ถือว่าสวยนะครับ นี่ นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะทั้งสองคันเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ผมมาเปรียบเทียบกันว่า คันไหนจะคุ้มกว่านะครับสำหรับการซื้อนะครับใครซื้อสด มาหาผมได้ นะครับเนื่องด้วยความชัดเจนเกี่ยวกับราคานะครับลูกค้าต้องได้ความชัดเจนนะเพราะว่าราคารถเป็นล้านนะครับเกือบเกือบล้าน นะครับผมขายรถมาก็ 4-5 ปีแล้วครับนะปล่อยรถมา 300-400 คันแล้วนะครับประสบการณ์ก็บอกเลยว่าเหนือ นะครับนี่ครับคอนโซลเขาจะออกดูสวยนะหรูหราด้วยนวัตกรรมนะครับด้วยปี นะครับออกแบบมาเพื่อคนไทย อยู่คู่คนไทยมานานนะสำหรับ ISUZU นะครับพวงมาลัย multifunction ช่วงล่างนะครับนุ่มจะนุ่มกว่า Fortuner เยอะเลย นะครับตัวใหม่ทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับดีกว่าช่วงล่างเขาจะนุ่มกว่า นะครับแล้วก็ในส่วนของ cruise control ล็อกความเร็วนะครับระบบแจ้งเตือนรถออกจากนอกเลนนะครับระบบดึงพวงมาลัยกลับมีให้ออปชั่นจะเหมือนตัว 3.0 เลย นะครับเพราะว่าพวงมาลัยเขาจะเป็นในส่วนของ full option เลยนะครับมีในส่วนของ Sport Shift หรือที่เราเรียกกันติดปากคือ Paddle Shift นะครับอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับนี่ครับเล่นโหมดสปอร์ตได้ นะครับเบรกมือไฟฟ้าเนาะหน้าจอ 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ที่ไม่มีกล้องนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของเรดาร์ด้านหน้า ใส่กล้องมันจะไม่ได้ต้องติดแยกมาแบบนี้ นะครับเพราะว่าระบบความปลอดภัยเขาเยอะขึ้นมันเลยมีในส่วนของตัวเรดาร์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้มาให้นะครับแต่ตัวนี้กล้องบันทึกด้านหน้าเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อย นะครับก็ถือว่าสวยเลยพี่นะตัวเบาะนี้เป็นเบาะคูลแม็ก สีน้ำตาลแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างสี rose gold กับในส่วนของสี ดำเป็น No Black ให้ความหรูหรายิ่งขึ้น นะครับฟิล์มของลามิน่านะครับเป็นเนี้ยฟิล์มประมาณ40ส่วนเนี้ย60นะครับคันสีดำล้อแม็กนะครับ ผมให้ดูเลยนะความแตกต่าง สวยทั้งคู่ นะครับขนาดแม็กต่างกันแน่นอน ครับตัวนี้ก็เป็นยางใหม่มั้งเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นยางปี 24นะครับยางปี24ของดันล็อก นะครับตัวนี้ก็เป็นยางปี25นะครับเลือกใช้งานได้ ใครอยากได้ข้อเสนอพิเศษครับลองติดต่อมาหาผมได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูว่าราคามันห่างกันอยู่ประมาณ 140,000นะครับถ้าชอบคันไหนลองติดต่อมาได้ นะครับเพราะว่าราคา ISUZU นะครับจะค่อนข้างที่จะเวลาเป็นมือสองนะครับจะค่อนข้างลดลงมาเยอะหน่อย นะครับเหมือนกับคันนี้นะ899ราคาเปิดตัว1.4 ล้าน นะครับคันนี้ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะจากปีนั้นนะครับที่เปิดตัวอยู่1.3 ล้าน ตัวนี้ก็ขาย 700,000 700,000 กว่าบาท 700,000 กลางๆนะครับราคาหายไป 600,000 จะไม่เหมือน Fortuner นะ Fortuner ราคาแข็งมาก นะครับขายต่อก็ได้ราคาสูงนะสำหรับตัว Fortuner นะมันมีข้อดีข้อเสีย สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านแล้วก็ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศเพราะว่าในส่วนของแพลตฟอร์ม YouTube เพชรยนต์แล้วก็อันดับหนึ่งของประเทศนะครับเพราะว่าเซลล์ที่นี่เยอะเนาะ300ไม่ใช่300ดินะครับ30-40 คนนะครับโอ้โห300กว่าคนนะไม่ใช่นะครับ30-40 คนนะครับทุกคนมีสิทธิ์ขายทั้งหมดนี้นะครับใครชอบก็จองมาก่อนได้นะครับส่วนเรื่องเงินจองเนาะจัดไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านคืนให้ทุกกรณี นะครับแล้วก็ช่องนี้ข้อดีของผมคือช่องดีของช่องนี้คือผมแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับฟรี2ปีหรือ 40,000 โลนะครับซื้อไปไม่ต้องลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆประกันที่แถมให้ก็อยากแถมให้เพื่อความมั่นใจ แต่ก็ไม่อยากให้ใช้กัน นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่สวยแบบนี้นะครับวันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดต่อสอบถามมาเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะครับผมแนะนำนะครับในส่วนของเบอร์โทรแล้วก็ ID Line แนะนำให้โทรหาผมดีกว่า เพราะว่าผมขอเวลาพูดคุย นะครับไม่เกิน10นาทีนะรู้เลยว่าลูกค้าซื้อได้ไม่ได้นะครับแต่หลักๆนะที่ลูกค้าอยากรู้คือพี่ครับผมเงินเดือนเท่านี้ผมจะสามารถซื้อได้ไหม นะครับเอาง่ายๆคิดง่ายๆนะครับเรทง่ายๆเลย คือรายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวดไม่ว่าจะเป็น เงินเดือนนะครับหรือสุทธิขึ้นนะครับทุกเดือนตลอดระยะเวลา6เดือนนะครับผมจะขอ statement แล้วก็ขอสลิปเงินเดือนมาดูนะครับรายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวด แล้วยิ่งมีเครดิตดีด้วยนะครับผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะครับเป็นพนักงานบริษัทหรือข้าราชการ ฟรีดาวน์ได้ นี่คือข้อดีของรถมือ2ครับแล้วก็ถ้าจะซื้อรถมือ2ดีๆเลือกเต็นท์ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าเพชรยนต์นี้ก็ติด1ใน10ของประเทศ ชื่อเสียงอันดับ1ถึงอันดับ10ลูกค้าเลือกซื้อได้หมด แค่ชอบเต็นท์ไหนแค่นั้นเลย นะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับสวัสดีครับ